สุขสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมวันนี้ครับแวะผ่านทางพี่น้อง ทางเฮ็ดใหม่พี่น้องครับผม ทางเฮ็ดใหม่ครับผมอยู่ด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่เส้นใหม่ครับผมข้ามลำน้ำมูลพี่น้องบ้านนาทางที่เข้าบ้านเบงครับผม ครับเลี้ยวซ้ายไปบ้านสะแกทองครับผมข้ามลำน้ำมูลนะพี่น้องเนาะนี่ครับขี่ไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวไปถึงน้ำมูลครับผมจิเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมขี่ตามทางเส้นนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม มาจากชุมพลสิไปสตึกพี่น้อง เลี้ยวซ้ายครับผม มาทางบ้านสะแกทองครับผมก่อนเข้าบ้านเบงครับพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้ายพี่น้องมาตามถนนเส้นนี้พี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องเป็นทางลัดไปอำเภอสตึกเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่เป็นทางเส้นใหม่ข้ามลำน้ำมูลพี่น้อง รถมอไซค์รถ หกล้อพี่น้องปิกอัพสี่ล้อน่าจะข้ามได้เนาะพี่น้องเนาะแต่เป็นรถพ่วงรถหยังอาจสิบ่ทันไหนได้ผ่านครับผม ข้างล่างเฮ็ดใหม่ๆพี่น้อง กล้วยกับพันแนวออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม เริ่มสัญจรได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ข้ามทางไปอำเภอสตึกพี่น้องเป็นทางลัดพี่น้อง สะดวกสบายครับผมทางเฮ็ดใหม่พี่น้องลาดยางครับผม นี่ครับสะพานพี่น้อง เก็บภาพสะพานครับผมข้ามลำน้ำมูลบ้านเบงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเบงครับผมตำบลศรีณรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ถ้าสิข้ามไปอำเภอสตึกพี่น้องลัดมาทางบ้านเบงเด้อพี่น้องเด้อครับผมออกจากชุมพลมา บ้านเบงกับประมาณจัก3-4 โลพี่น้อง ก่อนสิเข้าทางบ้านเบงกับเลี้ยวซ้ายพี่น้องมาทางบ้านสะแกทองครับผมนี่ สะพานกะ ยังมัน100%ปานใดพี่น้อง กำลังเก็บอยู่พี่น้องก็ถือว่าสัญจรได้แล้วพี่น้องมีรถ หกล้อรถปิกอัพมอไซค์ข้ามได้พี่น้องนี่ ข้างทางมาชมวิวทิวทัศน์ได้พี่น้องครับ เป็นวิถีชีวิตของ ชาวพี่น้องบ้านเบงครับผมพี่น้องเลี้ยงปลาในกระชังเนาะพี่น้องเนาะนี่สองทางพี่น้อง เป็นลำน้ำมูลพี่น้องเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมดิพี่น้อง สะพานสร้างใหม่ครับผม ไปสตึกเดี๋ยวใดก็เป็นทางลัดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าปากทางสิเป็น สิไปลัดเส้นไหนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าป้ายบอกว่าบ้านสะแกทองพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องไปเรื่อยพี่น้องครับผมนี่ นี่ครับลำน้ำมูลพี่น้อง น้ำมูลก็แห้งหมดแล้วพี่น้อง พี่น้องเฮาเลี้ยงปลาในกระชังครับผมนี่เก็บ ออกจากสะพานบ้าน เบงทลาดเด้อพี่น้องเด้อครับผมข้าม สะพานลำน้ำมูลมาพี่น้อง เป็นทางลัดมาอำเภอสตึกพี่น้อง ขี่มากะสิมานี่แหละครับที่ขึ้นอำเภอสตึกพี่น้องนี่ กะสิมาเจอสะพานโนนค้อโนนสำราญเด้อพี่น้องเด้อครับผม เส้นนี้ก็จะออกบ้านโนนค้อโนนสำราญครับผมก็จะออกบ้านสะแกทองนะพี่น้องเนาะนี่เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ ครับผมนี่ครับขี่ไปตามนะครับเขาหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ เก็บภาพข่าวๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง เป็นทางลัดเด้อพี่น้องเด้อทางลัดอำเภอชุมพลบุรีครับพี่น้อง ลัดมาอำเภอสตึกพี่น้อง มาทาง บ้านเบงเด้อพี่น้องเด้อก่อนเข้าบ้านเบงเลี้ยวซ้ายพี่น้อง ก่อนเข้าบ้านเบงเลี้ยวซ้ายครับผมมาทางบ้านสะแกทองพี่น้องข้ามลำน้ำมูลมาครับผมข้ามลำน้ำมูลก็สิมาเจอสะพานโนนสำราญบ้านค้อพี่น้องเนาะนี่ครับผม แล้วก็สิเข้า บ้านสะแกทองเนาะพี่น้องเนาะครับผมข้างหน้าพี่น้อง แล้วก็สิออกสตึกครับผม เก็บภาพ เส้นทางถนนเส้นใหม่พี่น้องเนาะทางลัดไปอำเภอสตึกพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม